มาชงกาแฟน้ำส้มกัน เมื่อเช้าเราไปตลาดมาแล้วเห็นร้านขายน้ำส้มเลยอยากกินกาแฟน้ำส้ม ช่วงนี้เขาฮิตด้วย ก็เลยนึกได้เลยว่ามีสูตรกาแฟน้ำส้มอยู่ นี่เป็นสมุดจดสูตรนะคะ ที่เราใช้ตอนเข้าวงการทำกาแฟที่บ้านใหม่ๆนะคะ นี่ เป็นแบบคัมภีร์เขินเหมือนกันนะ Coffee X Orange Sharp 2 สูตรที่ 2 เมื่อวันที่ 4 เดือน 4 ปี 63 เดี๋ยวลองมาทำสูตรนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากผ่านมา 3 ปีแล้ว กาแฟ 30 กรัม น้ำ 100 กรัม น้ำแข็ง 100 กรัม แล้วก็น้ำส้มจากตลาดนัดนะ วงเล็บไว้ด้วย ก็จะใช้ AeroPress ชง เริ่มตวงกาแฟก่อนนะ 30 กรัม ทำไมตอนนั้นใช้กาแฟเยอะจัง เพราะว่าลองชงกาแฟน้อยแล้วสู้น้ำส้มไม่ไหว ก็เลยเพิ่มกาแฟไปเรื่อยๆ เมื่อก่อนเราใช้เครื่องบดมือนะคะ ในนี้เขียนไว้เลยว่าให้บด 10 คลิก แต่ว่าตอนนี้ไม่น้องเครื่องบดมือไม่อยู่ ก็เลยจะใช้เครื่องบดไฟฟ้า เอาสักเบอร์ 3 ชิบ ต้องเป็นคลิปที่ยาวมากแน่ๆ แต่เราเห็นว่าคนก็ดูคลิปยาวอยู่ เดี๋ยวลองทำคลิปยาวๆแบบตัดต่อน้อยๆดูนะคะชงกาแฟตามเราไปได้เลย แต่ว่ากลัวคลิปมันยาวอ่ะ ก็เลยตัดออกซะส่วนใหญ่ ในตำราเขียนไว้ว่าน้ำอุณหภูมิ 90 ปึ๊บ ปั๊มเพื่อเอาผงกาแฟค้างออก ละเอียดนะ เราจะใช้ AeroPress แบบ invert นะคะ คือกลับด้านแบบนี้ จริงๆเราเริ่มชงกาแฟมาจาก AeroPress นะคะ แต่ว่าหลังๆก็ดริปอย่างเดียวเลย ไม่คล่องมือแล้วตอนนี้ มันแยกอย่างนี้ไง โถล่างคือเวลาเทใส่ dripper จะเหมาะ อันนี้ก็เทใส่อะไรแคบๆ นี่ ปุ๊บ พอดีเป๊ะ ที่เป็นประจำก็คือไม่ได้กดน้ำไว้ก่อน แล้วก็ต้องมายืนรอ แต่บางทีก็รดน้ำต้นไม้รอนะคะ จะเติมน้ำลงไป 100 กรัม เริ่มกดจับเวลา 100 กรัม แล้วก็คน ประมาณ 20 วิ เราก็ปล่อยทิ้งไว้ 5 นาทีนะคะ ปล่อยทิ้งไว้นานหน่อย เพราะว่าอยากให้กาแฟมันเข้มข้นมากๆ เพื่อจะได้กดลงไปกับน้ำส้มแล้วรสกาแฟมันไม่ถูกน้ำส้มกลบไปจนหมด ใช้แก้วนี้เป็นของเฟลโล แนะนำให้ใช้แก้วหรือเซิร์ฟเวอร์ที่แข็งแรงแล้วก็หนาๆหน่อยเวลากด AeroPress นะ เพราะว่ามีคนกดแตกมาแล้วค่ะ ไปเอาน้ำแข็งก่อนนะคะ ชึบ ใส่น้ำแข็งมา 100 กรัม ก็ใส่น้ำส้มลงไป 130 กรัม พวกกระดาษกรอง สมัยชงกาแฟแรกๆนะ เวลาไปเห็นใครเขาชงอะไรในอินเทอร์เน็ต แล้วก็เขียนไว้ในสมุด หรือว่าเวลาใครสอนอะไรมาแล้วก็มาจดไว้ แล้วก็เขียนดาวไว้ด้วยนะว่า โอ๊ยสูตรนี้ทำแล้วชอบมาก4ดาว อันสูตรนี้เปรี้ยวมากไม่ไหว หลังๆก็ไม่ได้จดแล้วนะคะ ก็ทำแบบ autopilot ไปเลย คนซะอีกสักรอบนึง ชึบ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 ปิดฝา ดูแชมป์ AeroPress กับการแข่งขันบ่อยไหนเรามาลองบ้างจะรอดไหม ชึบ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ มา ค่อยๆกดลงไป เนี่ยผงกาแฟก็ติดค้างเยอะอยู่นะ เราอาจจะคนไม่ดีหรือว่าตอนกลับแบบจังหวะไม่ดี 30 วินะคะ น่ากินมากดูสิ แยกชั้นกันสวยงาม สมัยเด็กๆกว่านี้เป็นทีมกาแฟน้ำส้มเลยนะคะ ไปร้านกาแฟนี่สั่งแต่กาแฟน้ำส้ม เสร็จแล้ว